ดอกสน สนเกรวิลเลีย สีแดง สีแดง สีแดงอมชมพูเข้ม หน้าหนาว ลมลมพี่น้อง หนาวหนาว <laughs> ว่าจะว่าจะมาส่องดู อัน อันนี้ไหมคะโอ้ยหนาวหลายหนาวหลาย <laughs> ที่เลย จะมารีวิว กวักมรกต กวักมรกตกับเดหลีจิ๋ว ที่ที่ก่อนจะกลับเมืองไทยเนาะ ก็เอามาหลบๆเอาออกมาข้างนอก นอกบ้านมาวางไว้ที่ใต้ต้นสน สองเดือนนะคะ สองเดือนเต็มๆ <laughs> บ่ได้รดน้ำมันบ่ได้หยังเลยค่ะ อาศัย ฝน อาศัยน้ำฝน อุ้ยหนาวหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> สรุปว่า เธอเธอเธอไม่ตายนะคะ เดหลีจิ๋ว ก็ ยุบตัวไปบ้าง บ่แม่นบ้างละหลายเติบ แต่ว่าไม่ตาย ใบที่ ก็ยังมีใบที่ที่ยังเขียวสดอยู่ รุ่นนี้ว่าจะน่าจะอนุบาลฟื้น ฟื้นขึ้นชีพเขาได้อยู่นะคะ เดหลีจิ๋ว ก็จะ จะเอาเอาออกไปแล้วก็ ว่าคบประงมเขาเขาเขาดูว่าจะจะทำให้ แตกกองามเหมือนเดิมได้ไหม แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ กวักมรกต กวักมรกต โอ้ นี่ สวยงามมาก เป็นไม้ที่ทนจริงๆ ปลูกที่เมืองไทยก็กระถางใหญ่ แต่ก่อน โอ้ยมันลมมันลมพี่น้องลมจริงๆหน้าหนาวนี่ลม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 คัก <laughs> สองเดือนไม่ได้รดน้ำ เธอยังรอดปลอดภัย เขียวงาม กวักมรกตนะคะ ธรรมชาตินะคะ เสียงเสียงนกร้องนะคะ นกกัน อ่านกกระหลายค่ะ อยู่ประเทศออสเตรเลียนี่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นี่ นกนี่หลากหลายสายพันธุ์ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยามคืนเสียงนกฮ้องธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เป็นเป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย คลิปนี้ก็มารีวิวกวักมรกต กลับเมืองไทยไม่ได้รดน้ำสองเดือน แล้วก็เดหลีจิ๋ว เดหลีจิ๋วก็ยังยังไม่ตาย ก็มีส่วนที่ยุบตัวลงบ้าง แต่ว่ารุ่นนี้จะเอาไปอนุบาลประคบประหงม ก็จะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ